สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งมอบรถกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage ค่ะ คันนี้สีแดงสวยๆ เงาๆ เลยค่ะ เคสนี้นะคะ พี่ผู้หญิงเป็นผู้เช่าซื้อค่ะทำอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะ มีสลิปเงินเดือนผ่านบัญชี แต่ลูกค้าไม่มีเครดิตนะคะ จึงต้องเอาแฟนมาเป็นคนค้ำหนึ่งคนค่ะ คนค้ำทำอาชีพเป็นรปภนะคะ มีสลิปเงินผ่านบัญชีเช่นกันค่ะ ตรวจสอบง่ายกันทั้งคู่เลยค่ะทำเอกสารเสร็จก็มาถ่ายรูปส่งมอบรถกันนะคะ มาฟังอีกเสียงยืนยันค่ะ
เฉลิมชัยรถบ้านออกไม่ยากนะครับ ครับ เพื่อนๆที่จะออกรถคันแรกนะครับ มาออกรถที่ร้านเฉลิมชัยรถบ้านออกไม่ยากครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ
สำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งมาเลยค่ะว่า ขอดาวน์สองหมื่นและพร้อมจ่ายค่างวดล่วงหน้าจำนวน ห้า งวดค่ะ เจอลูกค้าแบบนี้ก็ยิ้มกันเลยสิคะ แล้วลูกค้าก็ไปจ่ายค่างวดกันอีกทีใน หก เดือนข้างหน้ากันเลยค่ะ จริงๆ เคสนี้ลูกค้าสามารถใช้เงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้นะคะ แต่ลูกค้าแจ้งมาว่าอยากใช้เงินเพราะอยากผ่อนเบาค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากมีรถหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด ก็สามารถออกรถกับที่เฉลิมชัยรถบ้านได้นะคะ เพียงแค่เตรียมเอกสารรอที่บ้านเท่านั้นค่ะ ทางร้านจะส่งไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่บ้านท่านเลยนะคะ เมื่อเรื่องอนุมัติแล้วนะคะ และลูกค้าไม่สามารถมารับรถที่ร้านได้ เรามีบริการส่งให้ถึงบ้านเช่น